สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ หลังจากจบการไลฟ์ช่วงเช้านะครับ ก็จะพานะครับแม่พูนทรัพย์แล้วก็พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ เดินทางนะครับ ไปลงน้ำสระนะครับ กินน้ำนะครับ อาบน้ำอาบท่านะครับ ให้ชื่นใจนะครับ ให้สบายตัวสบายใจนะครับ นี่นะครับ เดินต่อแถวกันมานะครับ สำหรับแม่พูนนี้ก็จะติดพ่อใหญ่มากนะครับ พ่อใหญ่เดินไปไหนก็จะเดินตามนะครับ ไปเบน เบน ขวาไปขวา นี่นะครับ สั่งได้ดังใจเลยนะครับพ่อใหญ่ครับ ให้ซ้ายก็ซ้าย ให้ขวาก็ขวานะครับ อาบน้ำนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ บรรยากาศร้อนๆ นะครับ กับยามเที่ยงนะครับ ยามบ่ายนะครับ บ่ายแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศ โอ้โหนะครับ ดู โอ้ยนะครับ แดดเปรี้ยงๆ เลย ร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆ นะครับ พาพ่อใหญ่มาอาบน้ำเล่นน้ำนะครับ เพื่อที่อาจจะให้เนื้อตัวนั้นนะครับ สดชื่นกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากอยู่นะครับ ก็ร้อนนะ ขวา เนื่องจากนะครับ อยู่ที่โรงช้างนะครับ อยู่ที่บริเวณที่อยู่นะครับ ใต้ร่มไม้นะครับ ที่จะสร้างโรงช้างให้กับพ่อใหญ่นั้นนะครับ โอ้โหนะครับ ก็ร้อนนะครับ แม้แต่ว่าอยู่ในร่มนะครับ ก็ร้อนนะครับ ซึ่งมีไอร้อนนะครับ พัดระเหยนะครับ ผ่านนะครับ อยู่ไปในร่มครับ พ่อใหญ่ก็ร้อนนะครับ นี่มาถึงสระน้ำแล้วนะครับ มาลงอาบน้ำเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะล้างแผลให้ใหม่นะครับ ล้างแผลให้พ่อใหญ่อีกนะครับ เนื่องจากน้ำตรงนี้นะครับ ตอนหน้าฝนน้ำก็จะไหลมาจากหลายๆ ที่หลายทางนะครับ แต่ก็นะครับ ก็ใสนะครับ ใสนะครับ ใส ก็วัวควายนะครับ ของชาวบ้านก็อาศัยลงอยู่ตรงนี้นะครับ อาบน้ำนะครับ กินน้ำสระนี้นะครับ แต่สำหรับวัวควายก็จะลงอีกฝั่งหนึ่งครับ มุมนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่นะครับ ช้างนะก็จะลงเฉพาะตรงนี้นะครับ ก็กลิ่นวัวกลิ่นควายอาจจะมาไม่ถึงนะ อาจจะมาไม่ถึงนะครับ น้ำตรงนี้ก็ใสครับ ใสอยู่นะครับ เป็นน้ำที่น้ำบ่อธรรมชาตินะครับ โอ้โหนะครับ ดู แม่พูนนี้มาถึงก็เล่นเลยนะครับ ให้พ่อใหญ่กินน้ำก่อนแม่พูน อย่าเพิ่งเล่นน้ำจะขุ่น นี่นะครับ พ่อใหญ่ก็กินน้ำนะครับ แต่ว่าแม่พูนนี้รู้สึกว่าจะเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำก่อน ดูครับ เล่นตมนะครับ อาจจะร้อนนะครับ ร้อนนะครับ สำหรับแม่พูนทรัพย์นะครับ เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะขี้ร้อนสักหน่อยนะครับ ขนาดก็ใหญ่มากนะครับ แม่พูนนะครับ นี่ครับ เป็นช้างตกงานนะครับ มาจากพัทยานะครับ แม่พูนทรัพย์นะครับ นี่ก็มาถึงสระน้ำแล้วนะครับ โอ้ มุดแล้วนะครับ โอ้ยนะครับ ดูแม่พูนนี้รู้สึกว่าจะชอบน้ำเหลือเกิน ชอบน้ำนะครับ แม่พูนชอบเล่นน้ำมากนะครับ เป็นช้างที่อายุมากแล้วนะครับ แต่ว่าชอบเล่นมาน้ำนะครับ เหมือนช้างเด็กๆนะครับ น้ำขุ่นหมดแล้วนะครับ พ่อใหญ่สงสัยจะกินน้ำยังไม่อิ่มนะครับ เพราะว่าปกติจะกินน้ำเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้นะครับกินแค่นิดเดียวครับ ดูนะครับ น้ำก็ขุ่นหมดแล้ว กินไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ คงต้องกินน้ำไปกินน้ำประปานะครับ น้ำประปาที่หมู่บ้านก็จะไม่ค่อยไหลนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ จะไม่ค่อยไหล ถอย ถอยไป ถอย เอา ถอย ถอยไป ถอย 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 นู่น ถอย ถอยลงไป ถอย ถอย ดูนะ จะขึ้นแล้วนะครับ ถอย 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 พ่อใหญ่ ถอย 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 ถอยลงก่อน อาบน้ำก่อนให้ชื่นใจก่อนนะครับพ่อใหญ่ รีบนะครับ จะรีบไปขึ้นนะครับ ไปกินหาหญ้าหรือเปล่านะครับพ่อใหญ่เนี่ย ดูแม่พูนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็มีนะครับช้างนะครับลงด้วยเหมือนกันนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ นู่นนะครับ อยู่ฝั่งนู้น นู่นนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ไกลๆเลยนะครับ แม่พูนนะครับ กับพ่อใหญ่ก็เลยตื่นนะครับ เลยกลัวฝั่งนู้นนะครับ เลยจะขึ้นเร็วกว่าปกติครับ ปกติครับแม่พูนทรัพย์ก็จะเล่นน้ำนานนะครับ น้ำนานมาก ดูนะครับ ดูน้ำนะครับ เป็นคลื่นเลยนะครับ ถอย ถอย มา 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 ถอย มา โอ้โห นะครับ ไปแล้วนะครับ นู่นนะครับ ไม่ให้ขึ้นตรงนี้นะครับ พ่อใหญ่ก็ว่าไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ไปแล้วนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวนี้ ดูนะครับ ไปคู่กันเลยนะครับ กับแม่พูนทรัพย์ เดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ มาขึ้นฝั่งนี้นะครับ โอ้โห นะ ดูหู ดูหูพ่อใหญ่นะครับ กางนะครับ กางออกเลย คัน คันนะครับ โอ้โห นะครับ แม่พูนนี่คันนะครับ ถู ไป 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 ขวา ขวา เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เดินหาหญ้ากินนะครับ สักครู่ก่อนนะครับ ค่อยจะเรียกพ่อใหญ่มานะ มาอยู่ในร่มไม้นะครับ ว่าอยู่ตากแดดนานก็ไม่ได้นะครับ ผิวอาจจะแพ้อีกนะครับ เพราะว่าผิวที่แพ้นะครับ ยังไม่หายดีนะครับ เกิดจากการแพ้นะครับ อะไรนะครับ ก็คุณหมอไม่ทราบสาเหตุจริงๆนะครับ อาจจะเกิดจากพื้นที่อยู่นะครับ ที่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดจากอาหารการกินด้วยนะครับ อาจจะเกิดจากน้ำนะครับ หรือว่าหญ้านะครับ หรืออาหารต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีแมลงนะครับ หรือว่าอะไรไปกัดไปต่อยนะครับ จึงเกิดการแพ้นะครับ ผิวจะเปื่อยนะครับ ผิวจะเปื่อยบริเวณที่เป็นผิวเผือกนะครับ คุณหมอก็เลยนะครับ ไม่ให้อยู่ตากแดดนะครับ ช่วงที่เปื่อยแรงๆนะครับ มีหนองออกนะครับ หนังนี้แบบจับนี้หลุดออกเลยนะครับ ลอกออกเลยนะครับ ก็เลยนะครับ เลยนะครับ พาพ่อใหญ่กลับนะครับ กลับมาจากบ้านตากลาง เมื่อก่อนนะครับ ไปอาศัยอยู่ที่พื้นที่ของสวนสัตว์นะครับ อาจจะเป็นที่เก่านะครับของช้างเชือกก่อนนะครับ พ่อใหญ่ก็อาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ก็มีช้างนะครับมานอนนะครับ มาขี้มาถ่ายใส่นะครับ พ่อใหญ่ก็อาจจะแพ้นะครับ เนื่องจากอาการอายุมากแล้วนะครับ อาจจะมีการแพ้ ภูมิต้านทานอาจจะลดน้อยลงนะครับ กว่าก่อน นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ พ่อใหญ่ก็ได้ของกินแล้วนะครับ ก็อิ่มไปอีกคาบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ นู่นนะครับ ขึ้นไปตัดนะครับ ข้างบนนู่นเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดกิ่งไม้ต้นนี้นะครับ ลงมานะครับ ให้กับพ่อใหญ่และก็แม่พูนนะครับ ได้กินนะครับ โอ้โหนะครับ คงจะอร่อยนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้นะครับหน้าแล้งนะครับ กิ่งไม้จะอ่อนนะครับ จะกรอบนะครับ แล้วก็จะมันนะครับ จะมันนะครับ หน้าแล้งนะครับ ช้างก็จะกินนะครับ ส่วนมากนะครับ ช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งจะหาหญ้าลำบากนะครับ ก็ส่วนมากครับ ก็จะเป็นกิ่งไม้ต้นไม้นะครับ จะนำมาให้กับช้างกินนะครับ ผสมนะครับ ผสมกับหญ้านะครับ หรือว่ากับต้นสับปะรด อาหารอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าต้นไม้นะครับก็จะเป็นยานะครับ เป็นยาอีกอย่างหนึ่ง ช้างก็กินดีนะครับ ในหน้านี้นะครับ หน้าแล้งนะครับ แล้วก็จะอิ่มนานด้วยนะครับ สำหรับต้นไม้กินแล้วจะอยู่ท้องนานครับ ไม่ค่อยเปลืองหญ้า ไม่ค่อยเปลืองอาหารอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับหน้าฝนนะครับ ใบไม้ต้นไม้กิ่งไม้นะครับ บางชนิดนะครับ อาจจะแข็งนะครับ อาจจะเหนียวนะครับ ช้างอาจจะไม่ค่อยกินนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะกินหน้าแล้งนะครับ นี่ก็คือนะครับ ชีวิตนะครับ ชีวิตวิถีนะครับของพ่อใหญ่นะครับ ที่เลี้ยงดูพ่อใหญ่มานะครับ ไม่เอาใจมากเกินไปนะครับ จนพ่อใหญ่เลือกอาหารนะครับ เลือกอาหารกินอาหารยากนะครับ ก็จะกินนะครับ เท่าที่มีนะครับ เท่าที่มี เท่าที่หาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ผมอยู่กับพ่อใหญ่เลี้ยงดูพ่อใหญ่มานะครับ พ่อใหญ่ก็จะกินหญ้ากินอาหารดีนะครับ ตลอดนะครับ ไม่เลือกอาหารนะครับ กินอาหารก็หมดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีว่ากินเฉพาะใบนะครับ ต้นลำต้นเอาทิ้งนะครับ สำหรับพ่อใหญ่นี้ครับ ก็จะกินทั้งใบทั้งต้นครับ เฉพาะหญ้านะครับ อย่างเช่นหญ้านี้นะครับ นำมาให้นะ ก็จะกินหมดเลยไม่เหลือนะครับ เหลือเฉพาะใบที่แห้งๆนะครับ ก็จะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงพ่อใหญ่นะครับ ตามธรรมชาติแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ไม่เอาใจจนมากเกินไปจนพ่อใหญ่เลือกอาหารนะครับ แม่ๆนะครับ สำหรับอาหารช้างพ่อใหญ่นะครับ ก็สามารถกินได้นะครับ ต้นไม้นี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นยาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่แข็งเกินไปนะครับ สำหรับช้างที่อายุมากจะกินไม่ไหวนะครับ พ่อใหญ่ยังกินได้อยู่ ยังกินไหวนะครับ สำหรับกิ่งไหนที่ใหญ่ๆ พ่อใหญ่ก็จะเหลือไว้นะครับ อย่างเที่ยวก่อนนี้นะครับ นี่นะครับ มีแต่กิ่งใหญ่ๆเลยที่เหลือไว้ ที่พ่อใหญ่เลือกกินก็จะกินกิ่งเล็กๆนะครับ แล้วก็ใบนะครับ และกับลูกนะครับ ลูกที่กำลังเริ่มจะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือชีวิตนะครับ วิธีนะครับ การเลี้ยงช้างนะครับ ของพ่อใหญ่นะครับ ที่พ่อใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับควาญนะครับ ที่นี่นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่พ่อใหญ่ก้าวเข้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ สำหรับตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใจบุญนะครับ เมตตาต่อพ่อใหญ่ทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งช่องพี่ซีดอนะครับ ช่องหนุ่มสุรินทร์ซีดอท่าตูมนะครับ แล้วก็ช่องสามสาวดาวซิ่งนะครับ ที่ร่วมเป็นสะพานบุญนะครับ ช่วยไถ่ชีวิตนะครับ ให้กับพ่อใหญ่ได้อยู่นะครับ สุขสบายนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ต่อไปนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ สวัสดีครับ